ค่ะคุณผู้ชม Change into Magazine วันนี้คือแรงบันดาลใจอีกหนึ่งแรงบันดาลใจ ที่เราพลาดไม่ได้ค่ะ ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ มีสถานบำบัดยาเสพติดให้กับผู้คนที่อาจจะถูกซ่อนอยู่ในมุมป่า แต่วันนี้หลายๆคนที่บอกว่าเป็นผู้ที่อยู่ในที่นี้เขารู้จักกันในนามของแม่อ้วนค่ะ นางวันเพ็ญอำนาจกิติกร เป็นผู้อำนวยการบ้านพระเมตตา ซึ่งตั้งอยู่เชิงดอยอินทนนท์ที่หลายๆคนนั้นเดินทางมาเที่ยว แต่อาจจะผ่านไปโดยที่ไม่รู้ แต่สิ่งสำคัญผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาค่ะ เป็นคนที่มีจิตเมตตา เป็นคนที่ให้ เรามาทำรู้จักกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะแม่อ้วน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รายการของเราไม่เคยเยินเยอะทุกครั้ง เราอยากให้คุณผู้ชมได้รู้เลยว่า ผู้หญิงคนนี้มีแรงบันดาลใจทำไมถึงมาอยู่ใน ต้องบอกว่าเหมือนในป่านะคะ แต่ว่ามีผู้ที่ถูกบำบัดยาเสพติดจำนวนเกือบ แปดสิบ คนในขณะนี้ ที่มาที่ไปของที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ บ้านพระเมตตาที่ตัวดิฉันเองควรเป็นอำนาจกิติกรเนี่ยนะคะ เป็นเหมือนมีแรงบันดาลใจในการที่ที่อยากจะเห็นคนที่มีความทุกข์อย่างแสนสาหัส ผู้ปกครองจะมาพูดกับดิฉันมาเป็นหลายสิบปี ทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดเลยว่าแม่อ้วนช่วยหนูที ลูกหนูติดยาหนูเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลย พอฟังแล้วก็สะท้อนใจทุกครั้งที่ที่ประโยคแบบนี้ แล้วก็ทำความเข้าใจว่าไอ้คำว่าตกนรกทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย อาการมันสาหัสยังไง มันสาหัสจริงๆ และเราก็ต้องเอ่อเหมือนกับว่าพอพอคำว่าตกนรกเนี่ยมันเหมือนเหมือนกับเรื่องของความทุกข์ไม่ใช่ทุกข์ธรรมดามันเป็นมันเป็นความทรมาน ทรมานทั้งร่างกายจิตใจทั้งทรัพย์สินที่เขาหมดไปกับลูกเป็นสิบสิบปีเหมือนที่เขาจะสูญเสียความรักหรือคนที่เขารักไปนะคะ พอฟังแล้วก็เราคงจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วล่ะนะคะ
ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจ
ก็เกิดแรงบันดาลใจว่าเราต้องต้องต้องทำเราเหมือนกับว่าทำงานนะคะ เคยทำงานในระบบราชการมาระดับหนึ่ง เราก็คิดว่าถ้าจะเดินต่อแล้วจะช่วยคนจริงๆเนี่ยฝันต้องใหญ่มาก ความคิดก็ต้องใหญ่มาก แล้วก็ต้องกล้าหาญมาก ที่เราจะต้องก้าวออกมาที่จะช่วยคนเหล่านี้ได้อย่างจริงจังนะคะ ก็เลยมีความคิดว่าเราจะต้องออกมาเปิดเป็นภาคเอกชนที่ไม่หวังผลกำไร แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถค่ะเต็มที่ค่ะ
ก็คือที่มาของบ้านพระเมตตาตรงนี้
ให้ให้ได้เต็มที่ของเรา เพราะว่าเราคิดว่าเราเรามีเรามีความพร้อมแล้วล่ะ เรื่องความรู้เรื่องอะไรต่างๆ ประสบการณ์เนี่ย เราก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเปิด ก็เปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะคุณปา
ก็ประมาณสิบสิบเอ็ด
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนี้ก็ย่างเข้า สิบเอ็ด ปี
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ด ปีค่ะแล้ว
แล้วเราใช้เงินทุน เราใช้คนต่างๆที่เข้ามาทำให้เป็นรูปเป็นร่างของที่นี่ แม่ทำยังไงคะ เผื่อมีคนเขามีฝันอย่างแม่
ก็ตอนแรกเลยตัวเองก็ไม่ได้มีทุนอะไรมากมาย แต่ว่ามีความคิดที่ที่ที่ใจใจกล้า แล้วก็เป็นเขาบอกผู้หญิงคนเดียวทำไมมาทำได้ก็เป็นเพราะว่าเรามั่นใจว่าเราเราเรา
อืมอืมอืม
เราคิดดีที่จะช่วยคน แล้วเราก็เหมือนล้นละความรู้เราล้นละเราก็เลยมีมีมีผู้จิตใจดีมารู้ประวัติแล้วก็มาสืบทราบว่าเราเรามีความอยากจะช่วยเหลือคนแบบนี้ก็เป็นมูลนิธินะคะมูลนิธิเอ่อเขาเรียกมูลนิธิเซนคาเบียนแห่งประเทศไทยกับมูลนิธิชาวดอยร่วมรู้รักสามัคคี
อืมอืมอืม
ที่อำเภอจอมทองเนี่ยค่ะ
อืมก็บริจาคที่
อ่าเขาเขาเขาค่ะเข้ามาจากเข้ามาให้เข้ามาซื้อที่ตรงเนี้ย
กี่ไร่คะที่นี่
ซึ่งทั้งหมดสี่สิบไร่ค่ะสี่สิบไร่ก็แบ่งเป็นที่อยู่เด็กตรงนี้ค่ะยี่สิบหกแล้วก็ที่ทางการเกษตรสิบสี่ซึ่งมันมันก็เหมือนพระเจ้าจัดสรรให้เราเหมือนกันนะคะว่าที่มันเหมาะกับการเป็นสถาน
สี่สิบไร่ อืม
ที่จะให้เป็นบ้าน หลังใหญ่ๆเราไม่ใช้ว่าเป็นสถานบำบัดนะคะกับเด็กเนี่ยเราถือว่าเป็นบ้านเป็นครอบครัวใหญ่ที่เรามาอยู่รวมกันแล้วก็เรามาจำลอง
เป็นครอบครัวใหญ่เลย
เรื่องของเป็นชุมชนจำลองเพราะ Therapeutic Community Model เนี่ยมันแปลว่าชุมชนจำลองเอาคนที่มีปัญหาคล้ายกันมาอยู่ร่วมกันเป็นพี่ปกครองน้องอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ก็มามามาเริ่มเปิดด้วยตัวเองแล้วก็กับทีม จิตอาสากลุ่มหนึ่ง บุกเบิกตั้งแต่ปีห้าสองพันห้าร้อยสี่
แรกๆเราเกิดปัญหาบ้างไหมคะ
เออมันก็เกิดปัญหาเรื่องของของการที่ว่าเรายังไม่คุ้นชินกับการที่เรามาอยู่ตามลำพังอย่างนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าด้วยใจใจของทุกคนมันมันมาหลอมรวมกัน มันก็เลยเหมือนกับจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรค ถามว่าลำบากไหมก็ลำบากทางทางเรื่องของกายเหนื่อยเหนื่อยอะไรพวกนี้แต่ว่าลำบากใจเนี่ยเหมือนใจเราสู้
อืม แล้วคนที่เขาเข้ามาบำบัดนี่ส่วนใหญ่เขามาจากไหนคะ
เข้ามาทั่ว